อ่าจากนั้นทิ้งกระต่ายนะครับ จิ้มไว้นะครับ อ่าแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์อ่าตอนนี้เราก็มีการ์ด Super Quantum Exceed ที่ชื่อต่างกัน สาม ตัวแล้วเนาะอ่าเราก็จะแปลงร่างกดเวท field แปลงร่างได้ละอ่ากดเวท field มาแปลงร่าง ส่งมันลงสุสานอ่าเอาไส้ทั้งหมดนั้นรวมเป็นหกไส้นะครับผมอ่าตอนนี้เราจะได้ตัว Mech King แล้วนะครับผมอ่าก็จะได้ skill มันนะครับ skill สองไส้ขึ้นไปก็ถอดไส้เอาการ์ดฝ่ายตรงข้าม เก็บเข้า deck ก็มีสี่ไส้ขึ้นไป skill unaffect หกไส้นะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ครับก็กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีเลยนะ มีมอนกัน unaffect แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็เข้า battle phase นะ ตีไอ้บูไอนี่มันตีแล้วมันถูกมันไม่ถูกทำลายนะ แล้วเมื่อมัน battle กับมอนฝ่ายตรงข้ามแล้วถ้ามอนฝ่ายตรงข้ามมันยังอยู่เนี่ยมันจะ banish นะ แต่ว่า Mech King เรา skill unaffect นะผมเขาก็เวอร์นะครับผม แล้วก็ถอดไส้นะครับ เก็บบูไอแม่งเหมือนครับผม อ่า อันนี้บูไอ player นะเขาโอเคครับ อยู่กับช่อง Alpha Web Style นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะ วันนี้เราก็จะมาเล่น deck Super Quantum นะครับผม อ่า ก็เป็น deck Super Sentai ขบวนการ Power Ranger นะ หุ่นยนต์รวมร่างประกอบร่างนะครับผม ก็ deck นี้ผมก็เคยทำคลิปเล่นรีวิวไปแล้วเนาะ แต่มันมีของเสริมเข้ามาใหม่ในบล็อกใหม่นะครับทำให้ support สำหรับไอธีม Super Quantum เนี่ย มันเรียกไอตัว Mech King ตัวใหญ่ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดู skill แล้วก็ deck list สำหรับ deck นี้กันนะครับผมโอเคครับมาดูที่ deck list สำหรับ deck Super Sentai Super Quantum นะ ก็มาดูที่ skill กันก่อนนะ Overlay Control นะครับผม ก็ skill นี้นะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมอนใน Extra Deck เราเนี่ยต้องประกอบไปด้วยมอน Exceed ห้าใบขึ้นไปเนาะ ก็ skill มันครับ เมื่อเริ่มต้น duel ใน turn เราเนี่ย จะเซตการ์ดเป็น Overlay Network จากนอก deck มาแปะบนสนามเรานะครับ ก็ Overlay Network นะครับ skill มันครับ ก็สามารถกดเอฟเฟกได้ดังต่อไปนี้นะครับ skill แรกครับ Target Monster ที่หงายหน้าบนสนามที่เราควบคุมอยู่เนี่ย Special Summon Monster ที่มีเลเวลเท่ากันนะ จากบนมือหรือในสุสานในสภาพตั้งป้องกันนะครับ แต่จะ negate effect นะครับ แล้วจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Monster จาก Extra Deck ใน turn ที่คุณกดสั่งใช้งานการ์ดนี้นะ ยกยกเว้น Monster Xyz Monster นะครับ ก็เป็นการล็อก special นะครับ เล่นได้แค่ Xyz Monster อีก skill นะครับ Target Monster Xyz ที่เราควบคุมอยู่เนี่ย เอาไส้มานะครับ ขึ้นมือเรานะครับผม ก็สามารถกดการ์ด Effect Overlay Network ได้ หนึ่ง ครั้งต่อ turn นะครับผม ก็ถามว่าทำไมเล่นคู่กับ skill Overlay Net Overlay Control เนี่ย เพราะว่าไอใบ Overlay Network เนี่ย มันเป็นค่า cost แล้วก็เป็นการ์ดที่ช่วย spam spam มอน Xyz ได้เร็วขึ้นนะ เพราะว่าไอ ธีม Super Quantum เนี่ยมันจะเน้นการ special มอน Exceed เนาะแล้วก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือจากเวท field ที่จะแปลงร่างหุ่นให้เป็น Exceed Monster นะ ซึ่งไอตัว Overlay Network เนี่ยมันทำให้เรียกไอตัว Mech King ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็ไอตัวเนี้ย Mech King นะครับ boss map ที่เราจะเรียก แล้วก็มาดูของใหม่ที่เข้ามา support สำหรับธีม Super Quantum นะ ก็มีเป็นตัว White Layer ครับ Ranger สีขาว แล้วก็มีร่าง Exceed มานะไดโนเสาร์เป็น Luster เล็ก ก็มีมอนลิงนะครับผมตัว Neo Super Quantum Mech King Buster Magna นะครับผม อ่า แล้วก็มีเป็นตัวการ์ดเวทกับดักที่เข้ามา support สำหรับธีมนี้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เลือกที่จะใส่นะผม เพราะว่าไอการเล่น deck นี้เนี่ยหลักๆมันคือการเน้น spam board monster Exceed สามสีที่ต่างกันนะ เพื่อเราจะขึ้นตัวใหญ่ Mech King นะ แต่ว่าไอ skill พวกเวทพวกนี้มันไม่ได้ support ที่จะทำให้เราเรียกไอตัวใหญ่ได้ง่ายนะ แล้วเงื่อนไขมันค่อนข้างยากเลยนะทำให้เวลามันขึ้นมือเนี่ยมันโอกาสที่จะ brick สูงนะ ผมเลยเลือกที่จะไม่ใส่ไอ้พวกเวทกับดักสำหรับไอธีมนี้นะ ก็เป็นความคิดของผมนะ ก็การจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนะ ก็ใครจะใส่ก็ได้นะผม แต่ว่าผมไม่เลือกที่จะใส่นะ เพราะว่ามัน brick เราจะเน้นเอามอน spam board เรียกตัว Mech King ดีกว่า อืม โอเค แล้วก็มาดูที่ skill Super Quantum White Layer มั่งครับ ก็สามารถส่งการ์ดมอนที่ไม่ใช่ธาตุแสง Super Quan ก็หรือพวก Super Quantum นะฮะ จากบนมือหรือที่หงายหน้าบนสนามลงสุสานครับ อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากบนมือนะในในสภาพตั้งป้องกัน แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ normal หรือ special summon มาเนี่ย สามารถส่งการ์ด Super Quantum Monster จาก deck ลงสุสานนะ แล้วก็ถ้าทำเนี่ย การ์ดใบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนธาตุและเลเวลตามการ์ด Super Quantum ที่เราส่งไปนะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ลงสุสานเนี่ยจะ add การ์ด Super Quantum Fairy Alphan จาก deck หรือในสุสานขึ้นมือนะครับ ก็ Super Quantum Fairy Alphan ก็คือใบนี้นะครับผม ก็ไอใบนี้เนี่ยมันช่วยให้ spam board แล้วก็โม่ Ranger สีได้นะครับ แล้วมันจะก๊อป Ranger สีที่โม่ไปครับ แถมเมื่อตกหลุมได้ search กระต่ายอีกนะครับผม มือบวกก็เป็นตัว spam board เป็นคืนคอร์สได้มืออีกเก่งครับ ถ้าให้ดีเนี่ยใส่สองก็กำลังดีนะครับ แต่ผมเปิดมันได้แค่ใบเดียวนะ เออเลยใส่มาใบเดียว แล้วก็มาดูร่าง Exceed มันมั่งนะครับ ก็ตัว Luster เล็กนะครับ ก็คิวมันครับ จะไม่สามารถโจมตีได้นะ ถ้าไม่มีไส้ Material นะ ก็ไอพวกตระกูล Super Quantum เนี่ย skill จะเหมือนกันหมดนะ ถ้าไม่มีไส้มันก็ตีไม่ได้ skill มันครับหนึ่งครั้งต่อ turn สามารถถอดไส้การ์ดใบนี้ครับ target Effect Monster บนสนาม negate Monster Effect ที่หงายหน้าอยู่นะ จนถึงจบกระทั่งจบ turn นี้เลยนะครับ ก็ skill นี้จะเป็น Quick Effect นะ ถ้าเรามี Material เป็น White Layer นะครับผม แล้วก็อีก skill นะครับหนึ่งครั้งต่อ turn สามารถเอาการ์ด Super Quantum Super Quantum Monster จากบนมือบนสนาม สามารถเติมไส้ได้นะ อ่า ก็เป็นตัว negate นะครับผม อ่า แถมพลังตัวใหญ่ด้วยนะ สองพันเจ็ดร้อย ปกติมันจะ สองพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพันสองร้อยนะนี่พลังเยอะสุดเลย สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม อ่า ก็มาดู อ่า มอนลิงตัว Buster Magna นะ ก็วัตถุดิบมันนะครับ monster สองตัวแล้วก็ประกอบไปด้วย Effect Monster Super Quantum นะครับผม ก็การ์ดใบนี้เนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ก็ในแต่ละครั้งที่ Super Quantum Xyz Monster ที่มีชื่อต่างกันที่เราควบคุมอยู่เนี่ย อัญเชิญแบบพิเศษมาจาก Extra Deck ในช่องลิงก์ไอตัวนี้จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ด Xyz Monster ที่หงายหน้าอยู่เนี่ย ถูกทำลายจาก Battle หรือการ์ดเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามนะ สามารถอัญเชิญการ์ด Super Quantum Monster จาก deck ที่มีธาตุตะธาตุเหมือนกันกับตัวที่ถูกทำลายได้นะผม อ่า ก็เป็นตัวที่ไม่ไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์แล้วก็เมื่อมอน Xyz Super Quantum กระโดดลงมาในช่องลิงก์มันเนี่ยก็ได้จั่วด้วยนะครับผม แถมเมื่อมอน Xyz เราตายเนี่ยก็ได้ชุบ Monster Ranger สีที่เหมือนกันอีกนะ ก็ดีเลยนะครับผม อืม ก็มาดู list ที่ผมใส่สำหรับธีม deck นี้นะ ก็ skill ผมจะไม่พูดทุกเอฟเฟกนะ เพราะว่าผมก็เคยทำ deck นี้ไปแล้วด้วยนะ แล้วก็ถ้าไปดูเกม replay แล้วมันจะเห็นภาพมากกว่าเนาะ อ่า ก็ Blue Layer นะครับ ตัวใบเปิดสำหรับ deck นี้นะ เป็น ยู อาร์ ถ้าให้ดีควรใส่ สาม นะครับ ว่าไอใบนี้มันเมื่อมัน normal หรือ special summon เนี่ย มันสามารถ add การ์ด Super Quantum จาก deck ได้นะ มันก็ add ได้หมดเลยนะ add มอน add เวท field เนี่ย ยันแม่สำคัญเลยนะ ที่เราจะไว้ใช้สเปรย์มอน Xyz ไว้แปลงร่างตัวใหญ่ต่อ อืม แล้วก็ White Layer นะครับผม อ่า เป็นตัวที่ spam board ช่วยโม่ Ranger สีได้อะให้ดีควรมีสักสองก็กำลังดีนะ แต่ผมมีใบเดียวนะ ก็มี Ranger สีแดง อ่า อันนี้ใส่สามนะครับผม เป็นตัวชุบเพื่อน ชุบเพื่อนได้นะครับผม แล้วก็สเปรย์ได้ถ้าเราสเปรย์ฟรีได้ถ้าเราไม่ควบคุม monster เนาะ แต่เมื่อสเปรย์ไปก็ได้ดึงเพื่อนจากในหลุมขึ้นมืออีก ตัว Green นะครับผม อ่า ใบนี้ตัวสเปรย์เพื่อนจากบนมือลากไป Xyz ต่อได้ แล้วก็เป็นตัวทิ้งเปลี่ยนมือได้ ตัวกระต่ายนะครับผม ตัวโม่นะครับ โม่ Ranger สามสี่นะครับผม ไปถมหลุมนะครับ ไว้ตั้ง Xyz ตัวเมคิงได้เร็วขึ้น อืม แล้วก็ Emergency Teleport นะผม อ่า ใบนี้ใส่มาค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าไอใบนี้นะมันสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Monster Level สามที่หรือต่ำกว่าที่เป็น Psychic Type นะ จากใน deck หรือบนมือได้ฮะ แต่ว่าจะ banish ในช่วงจบ turn นะ ก็เราจะสเปรย์ตัว Blue Layer ได้นะผม ทำให้เราสามารถเรียก Blue Layer ได้ ง่ายขึ้นนะ เพื่อเราจะได้สเปรย์มันเนี่ย search field ไว้เล่นต่อได้ อืม แล้วก็ใส่ Mind Control มานะครับ ในกรณีแบบเราเริ่มหลังเนี่ย เพื่อกดขโมยมอนเขานะ แล้วก็ จับลิงก์ขึ้นไอตัว Buster Magna ได้นะครับผม อ่า ก็ผมใส่ Book of Moon มาอีกใบนะผมเพราะผมมี Mind Control ใบเดียวเลยใส่ Book of Moon มาอีกใบหนึ่งแทน อ่า แล้วก็ใส่ Cosmic Cyclone นะครับผม ก็ไว้เคลียร์หลังนะ ก็ยุคนี้ก็มี Unchained ด้วยนะ ก็ไซโคนก็อาจจะไม่ตอบโจทย์แล้ว เลยใส่เป็น Cosmic Cyclone ไว้ยิง Banish แทนนะครับผม อ่า แล้วก็เวท Field ครับ ใบสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเรียก หุ่นรวมร่างได้ ได้ง่ายขึ้นนะครับผม อืม ใส่มา สาม เลย อ่า แล้วก็มอน Exceed ก็ตามนี้ครับ เป็นตัว ตัวสิงโตนะครับผมแมกนาไลเกอร์นะครับ ถอดถอด skill ถอดไส้ทำลายได้ อันนี้ตัว แกรมพอลนะครับ ไอตัวนี้ถอดไส้ยิงหลัง ไอตัวอันนี้ อ่า King Great Magnus นะครับ ตัวนี้เลยครับ ก็ skill มันจะยิ่งเก่งนะ ถ้ายิ่งไส้เยอะมันก็จะเก่งครับ ถ้ามีสองไส้ขึ้นไปมันก็ถอดไส้ สามารถเอาการ์ดฝั่งตรงข้ามเนี่ย เก็บเข้า deck ได้ไม่ target ด้วย ถ้าสี่ไส้ก็การ์ดใบนี้ Unaffect by card effect นะ skill มันเก่งมากครับไอมอนที่ skill unaffect by card effect นะ น้อยตัวที่จะมีนะครับผม แล้วก็ถ้าหกไส้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ add การ์ด จาก deck ขึ้นมือได้เลยนะ เป็นการล็อกมือก็เลย ก็ยิ่งไส้เยอะยิ่งเก่งนะครับสำหรับไอตัวเมคคิงเนี่ย ใส่มาใบเดียวนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ Blue Layer เนี่ยมันวนของได้เลยนะ ถ้าใส่สองอาจจะเปลืองที่เปลืองที่นะสำหรับผมเออเลยใส่ใบเดียว แล้วก็ตัวลัสเตอร์เล็กนะใส่มาสองเลย อ่าตัว แอโลแอโลโบลอสนะครับ ตัวนี้ถอดไส้จับมอนฝั่งตรงข้ามหมอบได้ อ่า ก็ ปิดด้วยบัสเตอร์แมกนานะครับผม อ่า แล้วก็มาพูดถึง mindset แล้วก็วิธีเล่นสำหรับไอทีม Super Quantum นะ ก็ deck นี้เป็น deck combo นะครับ เป็นลำตั้งบอร์ดนะ ปลายทางที่เราจะทำนะ เป็นเป้าหมายของเราก็คือเมคคิงนะ อย่างที่บอก ก็ไอใบนี้เนี่ย เราจะทำยังไงก็ได้นะ เพื่อตั้งมันให้ได้นะ เป็นสี่ไส้ขึ้นไปนะ เพื่อเราจะเอา skill unaffect นะ หรือให้ดีหน่อยเนี่ยทำให้ได้หกไส้ไปเลยนะ เพื่อเราจะได้ skill unaffect แล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ด้วยเนาะ ก็มันเป็น deck ที่กินทรัพยากรบนมือค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันต้องใช้ Ranger แต่ละสีเยอะเนาะเพื่อจะแปลงร่าง อ่า อย่างน้อยเนี่ยเราต้องมี field นะ field เนี่ยสำคัญมากเป็นตัวที่จะทิ้ง การ์ดเพื่อจะแปลงร่าง Exceed ได้เร็วขึ้นนะ แล้วมันต้องทิ้งการ์ดนะ มันกินการ์ดบนมือ แล้วก็ตัวที่จะช่วย spam board monster Ranger สามสีให้ได้เร็วขึ้นเนี่ยก็คือตัวกระต่าย ซึ่งไอตัวกระต่ายเนี่ยมันจะมี skill ที่จะเลือกการ์ด Ranger สามสีนะ สามใบแบบสุ่มนะ โม่ลงหลุมนะ และให้ฝั่งตรงข้ามเลือกแบบสุ่ม special มานะ ซึ่งไอ้ skill แบบสุ่มของมันเนี่ยแหละ มันทำให้การ run combo สำหรับ deck เนี้ยไม่ตายตัวนะครับผม มันเป็นการสุ่มนะ เราต้อง manage ทรัพยากรดีๆนะ ว่าเออแบบ การ์ดบน field สีเรา ครบไหม แล้วก็เออการ์ดบนมือเนี่ยเราพอที่จะทิ้งเป็นค่า cost เพื่อจะแปลงร่างเป็น Exceed ตัวใหญ่ พอหรือเปล่านะ เพราะว่าไอ้วัตถุดิบของไอ้ Mech King เนี่ยมันต้องใช้ monster Exceed ที่ชื่อต่างกัน สาม ตัวนะผม เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มี Exceed ชื่อต่างกัน สาม ตัวนะ เพื่อจะขึ้น Mech King ให้ได้นะ อืมทำให้ deck นี้มันต้องคิดนิดนึงนะ ก็แต่ก็เป็น deck ที่เล่นสนุกนะ แต่ถ้าไปเล่นจริงๆกับ meta สมัยนี้นะที่แม่งมี skill เอะอะเสกการ์ดบนมือเสกมอนเนี่ย มันจะค่อนข้างยากนะ deck นี้มันค่อนข้าง big brain big brain ระดับหนึ่งเลยเออ เพื่อจะ run combo เออแต่มันเป็น deck ที่เล่นสนุกนะ แล้วก็เป็น deck สายหุ่นด้วยอ่ะใครที่ชอบ run combo ตั้งบอร์ดอ่ะก็จะชอบ deck นี้นะครับ โอเค ก็ที่พูดมาก็อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปดู replay แล้วผมอธิบาย skill มันก็จะเห็นภาพขึ้นนะ โอเค โอเคครับ มาดูกันนะครับผม อ่ะได้เริ่มก่อนนะครับผม อ่า
魔術。
โอเคมา ลำกันเลยมา อ่ะ skill Overlay Control นะมันเริ่มต้น duel แปะเป็น Overlay Network นะผม อ่า แล้วก็ normal summon Green Layer นะครับ เมื่อใบนี้ normal summon หรือ special summon สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ด Super Quantum จากบนมือนะครับ อ่า ตอนนี้บนมือเนี่ย Ranger เรามีทุกสีแล้วนะ แต่ว่าเรายังขาด ตัวเวท field นะ key run combo อ่ะ ผมก็จะสเปรย์ฟ้าไปนะครับ ฟ้านะผม เมื่อมัน normal หรือ special summon search การ์ด Super Quantum นะอ่าแล้วก็ search เวท field มาแล้วอ่ะตอนนี้แล้วก็มีเวท field แล้ว แต่เวท field ครับผม กดเวท field นะครับ ทิ้ง ทิ้ง White Layer นะครับ จิ้มสีเขียวแปลงร่างเป็นหุ่นเขียวนะครับผม อ่า แล้วก็ White Layer นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้มันตกลงสุสาน add กระต่ายขึ้นมือได้ อ่า ก็ได้มือนะไว้ทิ้งต่อ จากนั้นทิ้งแดงนะครับ จิ้มฟ้าขึ้นฟ้านะครับผม แดงนะครับผม เมื่อมันตกหลุมนะครับ สามารถ target การ์ด Super Quantum จากในสุสานชุบมาได้นะครับผม จิ้มไว้นะครับ สเปรย์ไว้มา อ่า จากนั้นทิ้งกระต่ายนะครับ จิ้มไว้นะครับ อ่า แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ อ่า ตอนนี้เราก็มีการ์ด Super Quantum Exceed ที่ ชื่อต่างกัน สาม ตัวแล้วเนาะ อ่า เราก็จะแปลงร่าง กดเวท field แปลงร่างได้ละ อ่า กดเวท field มาแปลงร่าง ส่งมันลงสุสาน อ่า เอาไส้ทั้งหมดนั้นรวมไป เป็นหกไส้นะครับผมอ่า
私のターンですね。
ตอนนี้เราจะได้ตัว Mech King แล้วนะครับผม อ่า ก็จะได้ skill มันนะครับ skill สองไส้ขึ้นไปก็ถอดไส้เอาการ์ดฝ่ายตรงข้าม เก็บเข้า deck ก็มีสี่ไส้ขึ้นไป skill unaffect หกไส้นะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ครับ ก็กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีเลยนะ มีมอนกัน unaffect แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ ที่จะทางเดียวที่จะเคลียร์มันได้ก็ต้องเอามอนที่มีพลังโจมตีใหญ่กว่ามันเนี่ยตีมันนะครับผม มา
ドロー。私は
โอเค อีกฝ่ายเป็น
モモンスター効果。さあ
ไลท์ทวินนะครับผม
モン
อ่า
モンスターをリンク召喚。
แล้วก็ลำอะไรไปครับผม
モンスター効果。さあさあモンスターをリンク召喚。
เขาต้องเอาตัวที่มาแก้
モンスター効果来て。モンスター効果
เมคคิงเราให้ได้นะครับผม
は
อ่าอันนี้
な。
อันนี้เขาก็ลำไปเขา จะจิ้มตัว เมคคิงแล้วแต่ว่าเมคคิงมัน unaffect นะจิ้มมาก็เท่านั้นนะผมเขาก็ยอมไป ก็อันนี้ก็เป็น combo นะที่มันลำติดหกไส้นะ ก็ไม่ใช่ทุกตานะที่จะลำติดหกไส้นะ เพราะว่าบางตาการ์ดบนมือมันก็ไม่เหมือนกันไง และ deck นี้มันใช้ทรัพยากรเยอะเนาะ เราต้อง manage คิดลำดีๆนะ เออ เราจะตั้งบอร์ดยังไงให้ได้มันไส้เยอะๆเนาะ อืม โอเค ก็เดี๋ยวไปดูอีก replay ครับผม โอเคครับ มา มาดูอีก replay ครับ อ่า ตอนนี้ได้เริ่มหลังครับผม อ่า จริง deck นี้ถ้าให้ดีได้เริ่มก่อนจะดีกว่านะ มันเป็น deck combo ถ้าได้ตั้งบอร์ด ก่อนจะดีกว่า
行くよ、デュエル。さあ
อ่า อีกฝ่าย
モンスターンエンド。
หมอบแล้วก็อัญเชิญ monster นะ เป็นซอมบี้นะผม อ่ากด skill Overlay Control นะกดแปะ Overlay Network อ่า ก็สเปรย์แดงไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster อยู่สามารถอัญเชิญ Red Layer ได้แบบพิเศษนะครับผม อ่าหลังจากนั้น normal summon กระต่ายนะผม กระต่ายครับ บูชายัญมันครับ เอา monster ranger สามสี่นะ แบบสุ่มโม่ลงหลุมแล้วก็สุ่มสเปรย์มานะผม สุ่มสเปรย์ฟ้ามา อ่า ฟ้าเมื่ออัญเชิญแบบพิเศษหรือธรรมดามาเนี่ย เกิดการ์ด Super Quantum แล้วก็ trigger สีเขียวนะ สีเขียวนะครับ เมื่อมันลงหลุมนะ สามารถทิ้งการ์ด Super Quantum แล้วก็ได้จั่วนะครับผม อ่า แล้วก็ trigger ไว้ด้วยนะ ไว้เมื่อลงหลุมก็จะ search กระต่ายขึ้นมือได้ อ่า search กระต่ายจั่วทิ้งนะครับ อ่า ผมใส่เป็น Dark Hole ไปด้วยเนาะ แต่ ที่คราวหลังเปลี่ยนไปใส่ Mind Control แทนละอ่า จากนั้นแปะเวท field ครับผม แปะเวท field ทิ้งกระต่ายไว้นะครับ แปลงร่างฟ้านะครับ อ่า จากนั้นฟ้าถอดไส้นะครับ ยิงแผงหลังฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะครับผม อ่า เขาเปิดเป็น ไอดากอนนะ
僕には無意味さ。
อ่า
リバースカードを使うよ。
จับนี่อ่า
さあ来い。
ดึงฟ้าเราไป
特殊召喚。
อ่าแต่ว่าเขาไม่ไม่ได้ banish อ่ะ เพราะว่าธาตุเรา เอ้ย ไม่ใช่ เผ่าเราไม่เหมือนกัน เออ อ่า จากนั้น เวท field ทิ้งเขียวนะครับ แปลงร่างแดง อ่า จากนั้นแดงถอดไส้นะครับ ยิงฟ้า ทำลายไปแล้วแดงครับ ที่เป็นไส้มันตกหลุมไปได้ชุบต่อ ชุบ ชุบเขียวมาฟ้านะครับ เมื่อตกหลุมนะ สามารถเก็บการ์ด Super Quantum ได้นะครับผม อ่า แล้วก็เก็บไปนะครับผม เก็บบนของเล่นได้ อ่า ชุบเขียวมา จากนั้นกดเวท field นะ ทิ้ง Dark Hole แปลงร่างไปเลยครับ เขียว อ่ะ ตอนนี้เราก็สามสี่ครบแล้วนะผม แต่ว่าผมขึ้นเป็นลิงก์แทนนะ อ่า เพื่อเราจะเอาบอร์ดตัวตีนะผม เรายังกดเวท field ได้นะครับ ส่งมันลงสุสานนะครับ เอาการ์ด Exceed สามไปที่ชื่อต่างกันในสุสานมาแปลงร่างได้เหมือนกันนะครับผม อ่าเรายังขึ้น Mech King ได้อ่า แล้วก็เมื่อกี้นะครับ เมื่อ Monster Exceed Super Quantum มันลงช่องลิงก์มาเราจะได้จั่วการ์ดด้วยอ่า จากนั้น Mech King ถอดไส้นะครับ ดีดมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ตีจบนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นการเล่นระหว่างมอนลิงนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดู replay ครับผม โอเคครับมา โอเค ได้เริ่มก่อนนะครับผม ก็เจอเป็น Shark ด้วยนะ ช่วงนี้ก็มีของใหม่ skill เข้ามาก็เห็นว่าเก่งเลยนะครับผม อ่า skill Overlay Control นะ แปะ Overlay Network อ่ะ เดี๋ยว play นี้ก็ได้โชว์ Overlay Network แล้วนะ play ที่เรายังไม่ได้โชว์อ่ะ เดี๋ยวมันก็เอามาช่วยลำได้นะใบนี้ อ่า แปะเวท field นะครับ อ่า normal summon กระต่าย กระต่าย บูชายันมัน สุ่ม Ranger สามสีนะครับ ลงสุสาน สุ่มสเปรย์มา สเปรย์ฟ้ามา ฟ้า search ได้ search นะครับผม ขาวได้ search กระต่าย แล้วแดงได้ชุบนะครับผม แดงชุบขาวนะครับ ขาว search กระต่ายขึ้นมือ ฟ้า search เขียวขึ้นมือ กดเวท field นะครับ ทิ้งเขียว จิ้มขาวนะครับ แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะครับผม เขียวเมื่อลงหลุมนะ ได้ทิ้งจั่วนะครับผม อ่า จากนั้น อ่ากด Overlay Network เลยนะครับผม Target Monster Exceed นะ เอาไส้มันเนี่ยขึ้นมือนะ อ่า เราก็จะได้มือคืนแล้วนะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้เป็นค่าคอร์สให้เวท field สเปรย์ต่อได้ อ่า นี่คือข้อดีของไอ Overlay Network นี่แหละ อ่ากดเวท field ทิ้งไป แล้วก็แปลงร่างเป็นฟ้านะผม อ่า จากนั้นกด ขาวนะครับ ทิ้ง Super Quantum นะครับ ทิ้งแดงไปแล้วได้ได้สเปรย์มันมานะครับ อ่า จากนั้น จากนั้นนะครับ เมื่อมันสเปรย์มาสามารถโม่ Super Quantum นะครับ แล้วก็ได้ก๊อป ธาตุเลเวลนะครับผม อ่า จากนั้นกดเวท field นะครับ ทิ้ง ตอนนี้ฟ้ามันเปลี่ยนเป็นเขียวนะ แล้วแปลงร่างเป็นเขียวแทน จากนั้นกดเวท field เลยนะครับผม ขึ้นเป็น Mech King ครับผม อ่า ก็ได้ห้าไส้นะ ถ้าให้ดีเนี่ยเกินหกไส้แหละเออห้าไส้ก็เล่นได้เหมือนกันนะ เอา skill อันเอฟเฟกนะ แค่นี้ก็กดดันฝ่ายตรงข้ามได้แหละ อ่า จะเห็นได้ว่ามือเรานี่แทบหมดเลยนะ การลำขึ้นใน Mech King แต่ละทีเนี่ย มันใช้ ทรัพยากรเยอะนะ อ่าอีกฝ่ายก็ เป็นฉลามนะ
墓地にそ来い。自分フィール来い。
อ่าผมก็ไปเปิดมาแล้วนะก็พอมีของก็เดี๋ยวทุกคนก็น่าจะได้
墓地から特殊召喚された。このカードのレベルはよんになる。
รอดูคลิปรีวิวกันสำหรับ
燃えろ
deck
未知なる轟。
ไอ Shark เนี่ย
バハムートシャ。
อ่า บาฮามุช Shark เขาก็ลำไปนะ ผมก็ปล่อย shield เลยนะผม
オーバーレイユニットを一つ使い、俺はモンス噛み砕く。
ผมปล่อย shield เลยเพราะว่าผม
来い
ค่อนข้างมั่นใจว่าเออมันมันไม่น่ามี
カッターシャーク。カッターシャークのモンスター効果来い。ライトハンドシャーク来い。モンスターをエクシーズ召喚。噛み
ใบที่จะเคลียร์เราได้ อ่า ตอนนี้มันก็ลำนะฉลามมาทั้งโคตรตระกูลนะ
国の
โอ้โห แม่งสเปรย์สเปรย์โหดมากครับโอ้โหอ่า
俺はモンスターをエクシーズ召喚。
มันเล่นของใหม่ด้วย Full Armor
俺は魔法カードアクアジェットを発動。カードをセット。バトル。
อ่ะ เมื่อกี้เขาเพิ่มพลังก็จริงนะนะครับ แต่ว่าผมสามารถถอดไส้ ดีดกลับไปได้นะ แต่ต้องระวังนะ ไอ้ skill ถอดไส้เนี่ยมันต้องถอดไส้ ดีดในช่วง main phase เท่านั้นนะ ใน battle phase ไม่สามารถกด Make King ได้นะ อันนี้ต้องระวังกันดีๆ ก็แต่เขาก็ยอมไปนะครับผม โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีก replay ครับผม โอเคครับ มาได้เริ่มก่อนนะครับ เจอเป็นไคบาบอยนะครับ ก็ Blue Eye Player นะครับผม อ่า โอเค บนมือนี่ค่อนข้างดีเลยครับ มี field มี Emergency Teleport ด้วยนะ ค่อนข้างดีเลย อ่ะ Overlay Control ครับแปะ Overlay Network ครับ กด Emergency Teleport นะ Spay Monster Psychic Type นะ เลเวลสามอ่าใน deck เรามีใบเดียวเป็น Spay Blue Layer มา อ่า เรามีเวท field อยู่แล้ว เราก็เมื่อมันลงมา search กระต่ายมาแทน Normal Summon กระต่ายนะผม กระต่าย tribute มันนะครับ สุ่ม Ranger สามสีโม่ลงสุสาน สุ่มสเปรย์มานะครับผม อ่า เป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้าเหมือนกันไม่เป็นไรเราไปจับ Exceed ต่อได้ จากนั้น trigger สีแดงนะ ชุบเขียวมา กด Overlay Network นะครับ แปะเวท field แล้วก็จับ Exceed เลยนะครับผม ขึ้นสองธาตุน้ำแล้วก็กด Overlay Network นะ Target Monster Exceed เอาไส้มันขึ้นมือนะ เอาเป็นทิ้งเป็นค่าคอสต่อได้ กดเวท field นะครับ จิ้มเขียวแปลงร่างครับผม จากนั้นกด นี่นะครับผม White Layer ส่ง monster Super Quantum บนสนามลงสุสานนะ เรา ส่งไอ้เขียวลงสุสานไปนะ เพื่อจะสเปรย์มันมา แล้วก็ Super Quantum ไว้นะครับ สามารถ เมื่อมัน normal มาเนี่ย สามารถโม่ Super Quantum ลงสุสานนะ แล้วก็ก๊อปเลเวลธาตุนะครับ แล้วก็ trigger เขียวนะ เมื่อมันลงสุสานสามารถทิ้งการ์ด Super Quantum จั่วได้ ทิ้งฟ้า จั่วคืน จั่วกระต่ายมา อ่า เราฟ้านะครับ เมื่อมันลงสุสานได้เก็บด้วย อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ White Layer มันก็จะกลายเป็นสีแดงนะเพราะเราโม่แดงไป กดเวท field นะ ทิ้งแปลงร่างเป็นสีแดง จากนั้นกดเวท field นะครับ เอา monster Super Quantum ชื่อต่างกันรวมร่าง อ่า แต่ว่าเขาจะกดอีกามานะครับ จะ banish ไอตัวสีเขียวที่ อยู่ในสุสานเราครับ แต่ว่า เราก็ยังสเปรย์ได้อยู่ดีนะ
ターンエンド。
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เลยตอนแรก
行くぞ、俺のターン。
คิดว่าเออมันขัดเออมันจะ เออเรียกตัวใหญ่ไม่ได้เออมันยังเรียกได้นะ เพราะไอเวทฟิลเนี่ยมันขอแค่เรามี monster ที่ชื่อต่างกันสามตัวเนี่ย เราแค่ส่งบูชายัญมาลงสุสานแล้วก็เป็นการ target แล้วก็เรียกได้อยู่ดีนะ อันนี้ก็เป็นความรู้เลยนะ เพิ่งรู้เหมือนกัน
ド
ฝ่ายเป็น Spirit of White นะครับ
白 き霊竜の効果。
Normal Summon Banish Overlay Network ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็ได้มอน
魔法カード発動。ドラゴン
Mech King Unaffect นะแค่สี่ไส้ก็โอเคแล้วนะครับผม
目覚めの戦慄。
ยังได้ skill Unaffect อยู่
俺は
อ่าเขาอัญเชิญนี่มา
白き霊、
อ่า Alternative แล้วก็เปบูไอมาแล้ว
そこが特殊召喚
Contact Fusion นะครับผม
現れ焼き尽く してやる。
แล้วก็เข้า Battle Phase นะ ตีไอ้บูไอนี่มันตีแล้วมันมันไม่ถูกทำลายนะ
ツインバーストドラゴンの攻撃。
แล้ว เมื่อมัน battle กับมอนฝ่ายตรงข้ามแล้วถ้ามอนฝ่ายตรงข้ามมันยังอยู่เนี่ย มันจะ banish นะ แต่ว่า Mech King เรา skill unaffect นะผม
ツインバーストターンエンド。
เขาก็เวอร์นะครับผม
モンスター効果
แล้วก็ถอดไส้นะครับเก็บบูไอแม่งไปนะครับผม
モンスター効果発動。俺は
อ่า อันนี้ Blue Eye player นะเขา เขาคงลืมแล้วเออว่ามอนเรา skill unaffect เลยตีมาอย่างนั้น อ่า แล้วก็มาดู deck list นะครับมาหาการ์ดอ่า มาดู skill กันก่อนนะครับ skill หาจาก ไปตีตัวละครใน gauge นะครับผม แล้วมันจะ drop เอานะครับ หรือจะเอา เหรียญไปแลกสุ่ม skill drop เอาก็ได้นะครับผม อ่า ก็ตามนี้เลยครับ Blue Layer นะครับ ให้ดีควรมีสามนะครับผม อ่า ไปเปิดจาก Shining Sunlight นะครับ หรือ Selection ก็ได้ อ่า Super Quantum White Layer อ่า นี่ของใหม่เลย Red นะครับ อ่า Shining Sunlight อ่า ส่วนใหญ่มันก็อยู่ Shining Sunlight แหละ ยกเว้นไอตัว White อ่ะที่มันเพิ่งมา อันนี้ก็ใส่ Shining Sunlight เหมือนกัน กระต่ายนะครับ ตัว ช่วย run Shining Sunlight เหมือนกัน Emergency Teleport นะครับผม อันนี้ต้องไปเปิด Special นะครับผม Special Set ให้ดีคนใส่นะ เพราะว่ามันตัวที่จะสเปรย์ฟ้าได้ง่ายนะ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถ search field ไว้เล่นต่อได้ ถ้าเรามี Emergency Teleport เนี่ยเผื่อมันขึ้นมือมาเนี่ย เราก็จะ เล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ Mind Control นะครับ อ่า นี่นะผม อ่า ให้ดีก็ใส่มาสักสองก็โอเคนะ Book of Moon นะ อันนี้สะ อันนี้ผมใส่มาแทน Mind Control นะ เพราะมี Mind Control ใบเดียว Cosmic Cyclone นะผม อ่า เวท Field นะสำคัญนะผม Shining Sunlight เหมือนกัน อ่า พวกนี้ก็ Shining Sunlight หมดนะครับ อ่า Mech King ก็ Shining Sunlight อ่ะมีจะมีแค่ไอตัวขาวเนาะ ที่มาบล็อกใหม่กับไอตัวลิงก์อ่ะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck Super Quantum นะครับผมก็ประมาณนี้ดีกว่านะก็ มันเป็น deck combo ตั้งบอร์ดนะถ้าไม่ได้เริ่มก่อนแล้ว มือไม่ดีด้วยนะมันก็ อาจจะ เล่นยากเนาะมันต้องใช้ทรัพยากรบริหารทรัพยากรนิดนึงเนาะ ถ้าใคร จะทำ deck นี้เนี่ยถ้าไม่ได้รักจริงที่จะชอบเล่นหุ่นธีมหุ่นยนต์ลำอะไรเงี้ยผมก็เชียร์ให้ไปทำ deck อื่นดีกว่านะเพราะว่า deck อื่นมันเล่นง่ายกว่าเยอะนะ skill โกงๆแม่งเล่นง่ายๆเลย ไอ้นี่ skill นี้มันต้อง ต้องคิดเยอะอะเออบริหารทรัพยากรอย่างที่บอกเนาะ แล้ว route combo มันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกตาด้วยเนาะ มันต้อง play ไปตาม ที่เราเล่นได้อะเออเพื่อจะขึ้นเมคคิง โอเคก็ประมาณนี้ดีกว่านะก็ deck นี้ถ้าผมพูดอะไรให้สับสนหรือเข้าใจยากนิดนึงก็บอกกันได้นะ เออหรือพูดอะไรผิดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยเนาะ โอเคก็สำหรับคอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าเนาะก็พูดคุยใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม